บัดนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เป็นวันที่ 89 ที่ข้าพเจ้าสุภานี ลิ้มสวัสดิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระปริตรพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tiṭṭhante, ekaṃ vinā tatilasesamasambhavena, loke kadāci ca cireñca pātubhūtaṃ, คัมภีรยาวิสยังอาทิพุทธะสัทถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมภิเกหิจิกะถันจุปะลัพพนียังเกสันติสุตุวิธิตังคุณากายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปสตังมนสิสุทะปัสสาทฐานังปุญญติกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมังทุกขมุจจนะมุขสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมาภิปูชเนยังนิพพานัสสัจฉิกิยา ยุปนิสยถังสัมมากิเลสมะละโสธนาสิทธิยาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะรัตตินทิวังคณะเนสุนมัสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปัสสนจิตาตัฏฐานุปาลิจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐาสุกะเตนะ สุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินายัมปิปะมะปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโภชันตัสโสปานิสยะจะยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตตเยปริจิตโตสุปัสสาทกาโร8นมการสิทธิคถาโยจักขุมาโมหะมลาปะกะโถสามังวัพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศีลสานามามิ โลกัสสานาถันจวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรยา สัพพันตรยา จัวินาสเมตุธัมโมทโชโยวิยาตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมัทธรสสะธาลีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศีลสานามามิโมหปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรยาจวินาสเมตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศีลสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตยาจวินาสเมตุ9บทสวดนโมการอัฏฐกถานโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายาลัทสะรัตนัตตายสะสาธุกังนโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตตายสปินโมกาลปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา10บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมพยังภควาสักเกสุวิหรติกัปริทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปิตาโหนติภควันตังทัสสะนยภิกขุสังคัญจะ Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha ñātibhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. 11 บทสวดมังคลสุตตัง 1 Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. 2 Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. 3 Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. 4 Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. 5 Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. 6 Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. 7 Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ.
8 ขันติจะโสวัจสตาสัมมานานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตมังคลมุตตมัง9ตโปจัพพลันหามจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังสิพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเหมาเอตมังคลมุตตมังสุเอเตเอตาทิสานิจตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสทิงขฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ12บทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเกสุวายังรัตนังปณิตาอิตนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณิตาอิเตนะสเจนะสวัติโหตุ ขายังวิรคังอมตังปณิตายุทัชคาสักยมุนีสมาธิโตนเตนะธรรมเมนะสมัติกินจิอิทัมปีธรรมเมรัตนังปณิตาอิเตนะสเจนะสวัติโหตุ ยังพุทธเศรษฐปริวรรณยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปีธรรมเมรัตนังปณิตาอิเตนะสเจนะสวัติโหตุเยปุคละ อัฏฐสตังปัสสตาปตาลิเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปีสังเครัตนังปณิตาอิเตนะสเจนะสวัติโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสาทานเหนานิกามิโนโคตามสาสนามหิเตปฏิปตาอมตังวิชัยหารธรรมุทานิพุติพุชมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณิตาอิเตนะสเจนะสวัติโหนตุ ขีนังปุรานังนวังนติสัมภวังวิรตติตายติเจภวสมิงเตขีนาพิชาวิรุลหิฉันทานิพันติคีลายถายัมปทีโปอิทัมปีสังเครัตนังปณิตาอิเตนะสเจนะสุวัติโหนตุ13บทสวดธรรมบทสาสวัคอัตตหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอัตตทันตสะโปสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวนะคันทโพนะมาโลสหพมุนาชิตังอปะชิตังกายลาตถาลุปัสสะชันตุโน14บทสวดเกปุตสูตรภาสิตามิทางเตนะภควตาชานะตาปัสสตะอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอานะอนุสเวนะมาปะลัมมะปะรายะมาอิติกิรายะมาปิทกาสัมปทาเนนะมาตกะเหตุวานะยะคะเหนะมาอากา ระปะริวิตเกนะมาทิฏฐินิชฌานขันติยามาภัพพะรูปทายะมาสมโนโนคารุยถาตุมเมเหอัตตนาวาชาเนยถาอิเมธรรมาอกุศลอิเมธรรมาสาวัชชะอิเมธรรมาวิญญูคารหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัฏฐตุมเมเหปัชชะเหยถายถาตุมเหอัตตนาวาชาเนยถาอิเมธรรมากุศลอิเมธรรมาอนวัชชะอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสัมมัตตาอามาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยยาถาติ15บทสวดอุปเนยสูตรอุปาณิยติชีวิตตมปะมายุงชรุปานิตัสสนสันติตานาเอตังพยามรเนติขามาโนปุญญานิจยิลาถาสุขาวหานิอุปาณิยติชีวิตตมปะมายังชรุปานิตัสสนสันติตานาเอตังพยามรเนติขามาโนโลกามิสังปัชเหสันติเปโขโยทกายนะสังยมุวจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจิโนสุขะมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุคติงคัจติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยา 16 บทสวดอปัณณกชาดก Apaṇṇakaṭṭhānameke dutiyaṃ āhu takkikā, etadaññāya medhāvī taṃ gaṇhe yadapaṇṇakaṃ. Bahuṃ ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca ārāmarukkhacetyāni manussā bhayatajjitā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, netaṃ saraṇamuttamaṃ, netaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati. Dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa ca atikkamaṃ, ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, netaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. 17 บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล ว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล 18 บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammamhi jaraṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammamhi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammamhi maraṇaṃ anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นต่างๆ คือว่าเราจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด 19 บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 20 บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se.
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรเตทวิหารมันทะเลเทราจะมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาจะหานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสันปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปะปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสักกโรตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสเพปิธรรมจาริโนวุฒิสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต 21 บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยอคณามเสปุญญสิทานิกัตตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานกา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งผลบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณะวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยะทิฏฐาวาอัญเยมัชชัตตะเวริโนคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกจะตุโวกาลาสังสะลันตาภวะพเวและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทีนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสตตาสทาโหตุอเวลาสุขาชีวิโนเขมปะทันจัปปโปนตุเตสัสสาสิชตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้และขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ <coughs> โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วย อานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถา ต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญส่งข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยสติปัญญาพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านและขอส่งผลให้กับแม่ที่ โคเล่ที่เสียไปเมื่อปลายเดือนเมษายน 2568 และขออุทิศส่วนกุศลให้กับ อุทิศส่วนบุญให้กับแมวที่ชื่อเจโร่ ตังโงะ และโทฟี่ที่หายออกจากบ้านไปเมื่อปลายเดือนธันวาคม 2567 และปลายเดือนเมษายน 2568 ด้วยเทอญ สาธุ